ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า ไบรตันสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ต้องการปล่อยตัวคาโอรุ มิโตมะ ปีกทีมชาติญี่ปุ่นออกจากทีมแม้นักเตะจะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลก็ตาม ในห้วงที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลมาตลอด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหงแดงที่มองหาคนไปสานงานต่อจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัวรุกชาวอียิปต์ที่อาจจะย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดีอาระเบียในอนาคต อย่างไรก็ตาม ล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่า มิโตมะไม่ได้มีไว้ขายและไบรตันกำลังเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแข้งเลือดซามูไรในเร็วๆนี้ โดยระบุว่า ผมอยากเคลียร์ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของแมนซิตี้ที่กำลังแพร่สะพัด โดยแฟนบอลบางคนถามผมเป็นพิเศษเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกับคาโอรุ มิโตมะของไบรตันและรวมไปถึงข่าวที่ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองเขาอยู่ด้วย ความเข้าใจของผมคือ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องรายงานเกี่ยวกับตัวผู้เล่นหรือฝั่งสโมสรเลย ไบรตันรักมิโตมะมากๆ และแน่นอนว่า พวกเขาต้องการให้ผู้เล่นอยู่กับทีมต่อไปในระยะยาว มันเป็นเรื่องปกติมากที่จะเห็นสโมสรชั้นนำติดตามเขา แต่อย่างที่ผมบอกสำหรับอีแวนเฟอร์กูสันและมิโตมะ เราจะได้เห็นข่าวของพวกเขามากมาย แต่ไม่มีอะไรเลยที่จะเกิดขึ้นตอนนี้หรือเดือนหน้า มิโตมะมุ่งมั่นกับไบรตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพวกเขาไม่ต้องการพูดถึงราคาของนักเตะด้วยซ้ำ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ